ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับข้างใน ก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ก็ข้างในก็จะบรรจุมาหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราออกมา จะมีกล่องมาให้อย่างดีกันกระแทกนะครับ รูปร่างหน้าตา ที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้คือที่เรา จะต้องเอาไปติดกับตัว ซี พี ยู นะครับ ก็มีพัดลมสองตัว เวลาติดตั้งให้เรามอง ตัว เวลาเราตั้งเคสขึ้นมาให้ตัว Cooler Master มันตั้งขึ้นนะครับเราก็ดูว่าเวลาตั้งแล้วถ้าเกิดมันกลับแล้วมันจะดูไม่สวยงามแล้วก็ให้มันอยู่อย่างนี้เวลาติดกับ ซี พี ยู แล้วนะครับ พัดลมแล้วก็จะมาดูการติดตั้งนะครับในตัวเมนบอร์ด ตัวเมนบอร์ดเราเวลาเราเราเอามาเนี่ย มันจะมีรูให้สี่รูปกติเวลาเรา เอาพัดลมของเก่าของเดิมใส่มันจะเสียบแล้วล็อกลงไปตรงนี้ให้เราถอดเอา ซี พี ยู พัดลมตัวเก่าออก คราวนี้นะครับเราก็จะเอา ตัวชุด แผ่น พลาสติกตัวนี้นะครับมา ล็อกอยู่ด้าน รองตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนประกอบเราก็ขั้นแรกเราก็จะเอา มันจะมีน็อตอยู่หลายตัวนะครับ เราจะเอาน็อตตัวหัวแบนแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็เอา พลาสติกสีดำ ขึ้นอยู่กับว่าเราเราล็อกช่องไหนนะครับถ้าเราล็อกช่องนี้ก็จะเป็นตัวตัวใหญ่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ อันนี้เราล็อกเข้าไปล็อกเข้าประมาณนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ล็อกไว้ไม่ให้น็อตมันหลุดนะครับมันก็จะเวลาเราใส่น็อตตรงนี้มันจะมี เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย ให้เราดูว่ามันถูกร่องบางทีเราใส่ไฟแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะต้องล็อกไม่ให้มันเคลื่อนเวลานั้นเราก็จะเอาตัวพลาสติก ชุด สีดำมาล็อกมันไว้อีกที ล็อกเพื่ออะไรเพื่อเวลาเราวางลงแล้วมันไม่ร่วงลงเวลาเราประกอบมันก็จะทำให้ประกอบง่ายนะ ตอนนี้พอได้สี่ตัวแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเอาตัวนี้ไปใส่ข้างหลังไอ้ตัวช่องที่เราใส่เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเมนบอร์ดเราเป็น รูเป็นขนาดไหนก็ให้ดูนะครับของผมมันรูขนาดนี้ผมก็จะใช้รูนี้แล้วก็คราวนี้เราก็จะเอาไปใส่ ใส่เข้าไป ในช่องนั้นก่อน ดูให้มันถูกล็อกของมันนะครับมันจะเข้าล็อกของมันพอดี ช่วงนี้จะเข้าล็อกนะครับเสร็จแล้วมันจะมีรูโผล่มาด้านบนใช่ไหมเราก็จะใช้น็อตตัวนี้ครับ น็อตมันจะมีมาให้อยู่หลายแบบนะครับแบบนี้ก็มีขึ้นอยู่กับว่า ตัว ซี พี ยู เราแล้วก็เมนบอร์ดเรามันลองเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็มันจะมีประแจมาให้ตัวหนึ่งครับที่สำหรับใช้ในการขันใช้เวลานั้นเราก็จะเอาไขควงเข้าไปตรงนี้เพื่อจะขันล็อกเข้าไป กับตัวบอร์ดนะครับ ชุด support ขึ้นมามีน็อตสี่ตัวนะครับ ก็ในส่วนของชุด ยึด bracket แล้วก็ เมนบอร์ด ตัว bracket ที่สำหรับติดตั้งตัวพัดลมเราก็เสร็จแล้วในส่วนของตัวนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดู ตัวส่วนของ heatsink ของเราตัวแผงระบายความร้อน เพื่อความสะดวกในการติดตั้งเราก็จะทำการถอดพัดลมออกก่อนนะครับ คราวนี้ <coughs> มันจะมีเหล็กสำหรับยึดมาให้เราอยู่สามแบบนะครับ อันนี้แบบที่หนึ่ง อันนี้แบบที่หนึ่ง สองชิ้นนะครับ อันนี้แบบที่สองนะครับ แล้วก็มีอีกแบบนี้อีก ให้เราดูว่าของเรามันเหมาะสำหรับตัวไหนยึดนะครับ เราก็จะเอาไปลองทาบดู ซึ่งเวลาติดตั้งอ่ะ ตัวนี้มันจะต้องติดตั้งเข้ากับตัว ชุดซิงค์ของตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็ลองเราไปทาบดู แต่ของผมก็คือมันจะประมาณนี้ แล้วก็ให้ตัวเวลาเราติดตั้งให้ตัวหัวน็อตชุดนี้นะครับ ตัวตัวน็อตตัวนี้มัน ลงข้างล่างแบบนี้ เพื่อจะใช้ ใช้สำหรับไปยึดกับตัวตัว CPU ตรงนี้เราก็จะใช้น็อตตัวเล็กๆ ที่เขาให้มาแบบนี้นะครับ ยึดกับตัวแผงระบายความร้อน ตัวนั้นซิงค์นะครับ มันจะยึดออกมาได้แบบนี้นะครับ มันจะมียึดตรงนี้แล้วก็จะเรียบพอดี แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องใช้แบบนี้ทุกคนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ตัวบอร์ดเราเป็นแบบไหน เราอาจจะใช้แบบนี้ยึด ตรง ยึดตรงนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าบอร์ดเรา แต่ตัวนี้ผมมันจะเป็นรุ่นนี้ ก็ใส่ทั้งสองข้าง พอได้น็อตแบบนี้ยึดเสร็จเสร็จแล้ว ถ้าเราก็สามารถที่จะไปติดตั้งกับเมนบอร์ดได้เลย เราก็แกะอันนี้ออก แกะสติกเกอร์ออกนะ แล้วก็ติดตั้ง อันนี้ผมติดตั้งให้ดูผมยังไม่ได้ทาซิลิโคนนะครับ ก็เราก็จะติดตั้งลงไป ให้ตัว Cooler Master มันขึ้นข้างบนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เอาลงไป แล้วก็ขันน็อตติดนะครับ เดี๋ยวทาซิลิโคนเลยก็ได้ ติดตั้งให้ตัว Cooler Master คือ Cooler Master ขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ใช้น็อตขัน น็อตมันจะเป็นชุดสปริง แล้วก็ขันขันทะแยง อย่าเพิ่งขันลงไปเต็มมากนะครับ ขันลงไปให้มันพอล็อกอยู่นิดนึง แล้วก็ไปฝังไปขันฝั่งตรงกันข้ามกัน ให้มันแน่น ทั้งขันให้มันขันได้ทั้งสี่ตัวก่อน ขันน็อตให้ได้สี่ตัว ครับเราก็ติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็เอาสายนะครับ สายเขาจะให้มาเป็นตัวนี้จะเสียบเข้าเมนบอร์ดแล้วก็ตรงนี้ต่อเข้าพัดลมนะครับ ตัวเมนบอร์ดก็ ขึ้นอยู่ว่าของแต่ละคนอยู่ตรงไหนแล้วช่องใส่เราก็เสียบเข้า ตัวนี้ก็รอต่อสาย ก็เอาพัดลมติดตั้ง พัดลมมันจะมีทิศทางนะครับ เวลาเราติดตั้งด้านนี้มันจะเป็นหลังเครื่องใช่ไหมด้านนี้เป็นหลังเครื่อง ด้านนี้เราจะเอาพัดลมเป่าเข้า แล้วก็ให้ลมระโฟมาด้านหลังเครื่องฉะนั้นว่าก็ให้ดูลูกศร ตัวนี้นะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่า โฟด้านไหน ลูกศร ที่ชี้มาด้านนี้คือลมมันจะออกมาทางนี้ อันนี้ก็แสดงว่าตัวอยู่ด้านหลัง เราก็จะเอาไปใส่ด้านหลัง ส่วนตัวนี้เราก็ใส่ด้านหน้า ตอนเวลาใส่มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ค่อยๆใส่ แล้วก็ให้มันเข้ามาล็อกของมัน แล้วตรงด้านนี้มันก็จะมีล็อก คราวนี้ตัวสายก็ทำการต่อเข้าสองเส้น แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อย ตัวการติดตั้งเราอาจจะติดตั้งเมนบอร์ดไปแล้ว แล้วก็เอาตัวไปนี้ไปติดตั้ง ตัว Cooler Master ตัวนี้ ติดหลังก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็สามารถติดได้ แต่ตัวนี้พอดีผมเมนบอร์ดผมซื้อมาใหม่ยังไม่ได้ติดตั้ง ผมก็เลยเอามาทำให้ดูก่อน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการติดตั้งชุด แผงระบายความร้อน CPU ของ Cooler Master รุ่นนะครับ Hyper สองหนึ่งสอง นะครับ ชุดนี้ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็